สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุภูสุขคนเนาะมื้อนี้ได้มาพบมาพ้อกับบ่าวเอก Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนเนาะก่อนที่ทุกท่านทุกคนจะไปรับฟังรับชมคลิปนั้นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่บ่าวเอกได้ทำลงในช่อง YouTube นะครับ อ่าวันนี้บ่าวเอกจะมาทำ reaction เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งประเทศลาว ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อ่าสิบสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตที่สุดที่นักท่องเที่ยวมักจะไปเที่ยวกัน ซึ่งจะมีที่ไหนอะไรยังไงนั้นให้ทุกท่านทุกคนไป อ่าไปรับฟังรับชมไปพร้อมกับบ่าวเอกกันเลยนะครับไปเลยครับ
อยากไปแต่กำลังสงสัยว่าจะไปเที่ยวลาวที่ไหนดี วันนี้ช่อง เค เค Channel ของเราจะพาไปรู้จักกับ สิบ ที่เที่ยวในประเทศลาวที่น่าสนใจ ตั้งแต่เหนือจรดใต้
ครับ เหนือจรดใต้ครับผม
ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
ครับ
ถ้าถามว่าเที่ยวประเทศลาวที่ไหนดี มาเริ่มต้นกันที่วัดเชียงทอง
วัดเชียงทองทุกคนซึ่งผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับหลวงพระบางเนาะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องมาเยือนเมื่อมาถึงหลวงพระบางเป็นวัดที่สำคัญและสวยงามที่สุดของเมืองเล็กๆแห่งนี้
ซึ่งวัดเชียงทองนั้นตั้งอยู่ที่แขวงหลวงพระบางเองเนาะ
วัดเชียงทองเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของหลวงพระบางมาหลายร้อยปี ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช
เจ้าเศรษฐาธิราช
ภายในอุโบสถวิหารและอาคารต่างๆรวมถึงบริเวณวัด
สร้างขึ้นเนาะ สวย ในสวยจริงยอมรับทุกคนว่าวัดเชียงทองเป็นวัดที่สวยจริงๆเป็นศิลปะลวดลายที่เป็น
จะตกแต่งอย่างสวยงามมาก ด้วยลวดลายแกะสลักต่างๆถือเป็นหนึ่งในสุดยอดสถาปัตยกรรมลาวล้านช้างนะคะ
อ่าที่โบราณ ตั้งสร้างตั้งแต่สมัย
ค่าเข้าชม
เจ้าเศรษฐาธิราชเนาะเจ้าสยาเศรษฐาธิราชคือนาน
สองหมื่นกีบ หรือประมาณแปดสิบบาท
นับเป็นร้อยปีถ้านับจากนี้ไปก็เกือบสองร้อยแล้วทุกคน
สอง น้ำตกตาดกวางสี หลวงพระบาง น้ำตกหินปูน สูงสี่ชั้นหรือราว เจ็ดสิบ เมตร น้ำตกและแอ่งน้ำสีเขียวมรกตถูกรายล้อมด้วยป่าไม้แห่งนี้
น้ำตก กวางสีใช่ไหม
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติยอดนิยมของหลวงพระบาง
อืม
ใช้เวลาเดินทางเข้าสู่น้ำตกตาดกวางสี
สวย โอ้โหสีสวยว่ะทุกคนว้าวเลย
ราว สี่สิบห้า นาที
อืม
ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง ใครอยากลงเล่นน้ำก็มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้บริการ
อันนี้ จะทำเข้าอ่า สถานที่ท่องเที่ยวแบบละละเอียดนะทุกคนแบบละเอียดจริงๆนะสิบสถานที่ที่ละเอียดด้วย
บริเวณด้านล่างน้ำตกมีสะพานและเส้นทางเดินชม
พอดีพี่เขาก็
ด้วยนะคะ ค่าเข้าชม
เอาภาพมาแล้วพี่เขาก็เล่า
หนึ่งหมื่นกีบ หรือประมาณสี่สิบบาท
อ่าประวัติและความเป็นมาของน้ำตกด้วย
สามแม่น้ำซอง วังเวียง
แม่น้ำซอง
วังเวียงเป็นเมืองที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ ทั้งภูเขาน้อยใหญ่และแม่น้ำที่ไหลผ่านเมือง
อืม
มีทิวทัศน์สวยงามจนได้รับฉายาว่า กุ้ยหลินเมืองลาว แม่น้ำสายสำคัญของเมืองนี้ก็คือแม่น้ำซอง
แม่น้ำซอง
ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวยอดนิยมของเมือง มีกิจกรรมทางน้ำให้ทำหลายอย่างมาก เช่น
อืม
พายเรือคายัก
อันนี้ฟังที่วังเวียงใช่ไหม
ล่องห่วงยางเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เราสามารถชมวิวแม่น้ำซองได้อย่างใกล้ชิด
ใช่ที่วังเวียงเนาะที่ผมทำลง ช่อง ยูทูบ ไปแล้ว
เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวลาวที่น่าไปเยือนมากๆ ค่าเข้าชม ไม่มีค่าเข้าชมนะคะ แต่หากทำกิจกรรมล่องห่วงยาง ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กีบนะจ๊ะ สี่ ถ้ำกองลอคำม่วน
ถ้ำกองลอแขวงคำม่วนนะ
ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเที่ยวลาวที่ไหนดี
อันนี้ก็ภาคกลางนะคำม่วนก็ภาคกลางของลาว
อีกหนึ่งสถานที่สวยๆน่าไปก็คือ ถ้ำกองลอ หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามของลาว และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของคำม่วนด้วยเช่นกัน
อืมใช่
ถ้ำกองลอความยาวกว่าเจ็ดกิโลเมตรนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนไม่ขาดสาย
เหมือนเคยได้ยินนะเพื่อนอ่าทุกท่านทุกคน ที่สถานที่ท่องเที่ยว ถ้ำกองหลอ
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดคนจะเยอะเป็นพิเศษ นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือรับจ้างจากปากถ้ำทะลุผ่านไปอีกฝั่งของถ้ำได้
อืมโอ้ข้างในสวยนะทุกคน ผมนึกถึง อ่าถ้ำเชียงดาวที่เชียงใหม่เลยครับทุกคน
ระหว่างทางจะมีจุดให้ได้แวะชมความสวยงามของโถงถ้ำที่มีหินงอกหินย้อย
อืม หินงอกหินย้อยทุกคน
ค่าเข้าชม ห้าพัน กีบ ประมาณ ยี่สิบบาท และค่าเช่าเรือประมาณหนึ่งแสน
ค่าเข้าชมยี่สิบบาททุกคน
กีบ ประมาณ สี่ร้อย บาทนะคะ ห้า ทุ่งไหหิน เชียงขวาง
ทุกคนน่าจะเคยรู้จักนะว่าทุ่งไหหิน
ทุ่งไหหิน อยู่ที่เมืองโพนสวรรค์
พลสวรรค์แขวงเชียงขวาง
แขวงเชียงขวาง
ใช่เป็นแขวงเชียงขวาง
เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญของเมือง
อันนี้ภาคเหนือนะทุกคน ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ไหหินมากมายที่ตั้งเรียงรายอยู่บนเนินเขาส่วนใหญ่สกัดมาจากหินทราย ภายในไหบางไหพบโครงกระดูกมนุษย์ บางไหพบลูกปัดจากจีน
อืม อันนี้ผมยังไม่เคยไปนะทุกคน
เครื่องประดับชนเผ่าและรูปสำริด
ผมอยากไปมากแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปยังไม่มีโอกาสได้ไปแต่ผมต้องไปให้ได้เพราะเป็นประเทศของผม
ตอนนี้จึงยังไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปอย่างแน่ชัดของไหหินเหล่านี้
<laughs> อืม
แต่ถือเป็นที่เที่ยวลาวแห่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะคะ
สวย
ค่าเข้าชม หนึ่งหมื่น กีบ ประมาณ สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
หก พระธาตุหลวงเวียงจันทน์
สาธุ
ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประตูชัย
อันนี้คืออยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งเป็นเมืองหลวงประเทศลาวนั่นเองนะทุกคน
หากไปเที่ยวจันทน์ต้องไม่พลาดไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้
อืม
หรืออีกชื่อหนึ่งว่า พระเจดีย์โลกะจุฬามณี
อืม
ปูชนียสถานอันสำคัญอายุนับพันปี
พันปีแล้วนะทุกคน
ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรมของลาว ค่าเข้าชมห้าพัน
อืม
กีบ หรือประมาณ ยี่สิบบาทนะคะ เจ็ด ประตูชัยเวียงจันทน์
ประตูชัย
ประตูชัยหรือปะตูไซ
ประตูไซ
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของนครหลวงเวียงจันทน์
ประเอิญ ประตูไซประเทศไทยประตูไซ
เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงประชาชนชาวลาวผู้เสียสละชีวิตในสงครามก่อนหน้าการปฏิวัติของพรรคคอมมิวนิสต์
ประเทศลาว อืม อืมพี่เขาอธิบายได้ดีมากเลยทุกคน
ลักษณะสถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลของประตูชัยในปารีส
ขอบคุณพี่เขาด้วยนะเราเราได้ดูภาพบรรยากาศ เราดูสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญไม่พอเราได้ความรู้จากพี่เขาด้วยขอบคุณ
ประเทศฝรั่งเศส บริเวณโดยรอบมีลานจัดการแสดงน้ำพุประกอบดนตรีและสวนประตูไซ
พี่เขาเนาะได้ทำ ช่อง YouTube ได้ทำ อะไรแบบนี้ให้เราดูแบบ
ถ้าเวลาเหลือเยอะแล้วไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวลาวที่ไหนดีก็แวะมาเดินเล่นแถวนี้ได้เลยนะคะ
ได้ ได้มีความรู้ไปด้วย ขอบคุณจริงๆ
ค่าเข้าชม สองพัน กีบ หรือประมาณ สิบบาท
สิบบาท
แปด น้ำตกคอนพะเพ็งจำปาสัก
น้ำตกคอนพะเพ็งทุกคน
น้ำตกคอนพะเพ็ง
อันนี้อยู่ทางปากเซเนาะ
เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเขตแม่น้ำโขงตอนล่าง
ทางใต้ของประเทศลาวทุกคน
อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามขึ้นชื่อมากแห่งหนึ่งของประเทศลาว
อืม
พูดได้ว่าใครมาเที่ยวลาวใต้ต้องไปชมความยิ่งใหญ่ของน้ำตกแห่งนี้สักครั้ง
คือวันนี้ผมจะทำ อ่า reaction รวมเนาะ รวมสถานที่ท่องเที่ยว ของประเทศลาวเลย
หากเดินไปชมวิวบริเวณศาลาไม้ที่สร้างไว้
ก่อนหน้านั้นผมจะทำ reaction หลวงพระบาง
เหนือบริเวณที่กระแสน้ำไหลลงมารวมตัวกัน
อ่า เวียง อ่า วังเวียงนะทุกคนเนาะ
จะเห็นภาพน้ำตกอันยิ่งใหญ่ได้ชัดเจนที่สุด หากอยากเห็นภาพละอองน้ำสีขาวซัดแนวโขดหิน
แต่วันนี้ก็เลยมาทำแบบ reaction รวม สิบสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศลาว
ให้หลีกเลี่ยงการไปเที่ยวในช่วงหน้าฝนนะคะ
ของแต่ละแขวงนั่นเอง
เพราะหน้าฝนจะทำให้น้ำหลากจนแทบไม่เห็นแนวโขดหิน
อาจจะไม่หมดทุกแขวงนะทุกคนแต่อันนี้เอามาแบบ
และน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงอีกด้วย
ยอดฮิตหรือ top สิบนั่นเองทุกคน
ค่าเข้าชม ห้าหมื่นห้าพัน กีบ หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบบาท เก้า ปราสาทวัดภูจำปาสัก
วัดภูจำปาสักเมืองมรดกโลกนั่นเองทุกคน
ปราสาทวัดภู ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งที่สองของประเทศลาว
ใช่ แห่งแรกคือหลวงพระบางแห่งที่สองคือ
ปราสาทหินเก่าแก่แห่งนี้เป็นโบราณสถานที่ตั้งเด่นอยู่บนเนินเขาภู
วัดภูจำปาสักคือแขวงจำปาสักนั่นเองทุกคน
ที่นี่เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และแหล่งอารยธรรมโบราณถึงสามสมัยด้วยกันคือ
เป็นเมืองมรดกโลก อืม
อาณาจักรเจนละ
เจละ
อาณาจักรขอม และสุดท้ายอาณาจักรล้านช้าง
ของ โอ้
ค่าเข้าชม ห้าหมื่น กีบ
ได้ความรู้ไปด้วยเลยขอบคุณพี่เขาจริงๆ
หรือประมาณสองร้อยบาท สิบ แก่งหลีผี จำปาสักปิดท้ายว่าจะไปเที่ยวลาวที่ไหนดี
แกงลีพีจำปาสัก
มากันที่นี่เลยนะคะ แก่งหลีผี หรือน้ำตกหลีผี
อืม
เป็นอีกสถานที่เที่ยวยอดฮิตในลาวใต้
ลาวใต้
น้ำตกตั้งอยู่ในเขตดอนคอน ไม่ไกลจากคอนพะเพ็งมากนัก
อืม
ช่วงที่เหมาะแก่การเที่ยวชมก็คือช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม
อืมสวยนะ ภาพโอ้โห
เพราะจะได้เห็นภาพสายน้ำจำนวนมาก
สายน้ำแบบ
ไหลผ่านโขดหินลงมาแตกเป็นละอองสีขาวไปทั่วแก่ง
กระทบกับอะไรนะจะได้ยินเสียงน้ำไปชาชาดนะทุกคนเนาะเสียงน้ำกระทบกันเนี่ย
ค่าเข้าชม
น่าไปจริงๆทุกคน
สามหมื่นห้าพัน กีบ หรือประมาณ
ว้าว
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อ่า สิบ สถานที่หรือ top สิบ อ่า สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศลาว หวังว่าคลิปวิดีโอที่บ่าวเอกนำมา reaction นี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านทุกคน ที่รับชมในคลิปวิดีโอนี้เนาะ เพื่อหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้ อาจจะมีประโยชน์ต่อคนที่คิด ทุกท่านทุกคนที่จะคิดอยากจะไปเที่ยวประเทศลาวไม่รู้จะไปสถานที่ใด แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ซึ่งจะเป็นไกด์ ซึ่งจะนำทางหรือนำพาทุกท่านได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศลาวเป็นอย่างดี วันนี้ก่อนที่จะจบคลิปขอฝากให้ทุกท่านทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยเด้อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราเองนะวันนี้ขอลาทุกท่านทุกคนไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีทุกท่านทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย